ในบทเรียนนี้นะครับก็จะขอหยิบยกเอาแนวคิดของพาเรโตมานะครับซึ่ง ในสไลด์ก่อนหน้านี้ก็ได้พูดถึงไว้เพียงเล็กน้อยนะครับในที่นี้จะเอามาขยายความนิดหนึ่งนะครับ เป็นการศึกษานะครับของพาเรโตนะครับตามแนวทางที่เราเรียกว่าเป็น psychological approach หรือว่าการศึกษาตามแนวทางจิตวิทยานั่นเองนะครับ ตาม ความเชื่อ หรือว่าตามการศึกษาของวิลเฟรโด พาเรโตในที่นี้เนี่ยนะครับเขา มีความคิดเกี่ยวกับชนชั้นนำนะครับซึ่ง ได้นำเสนอเอาไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า Treatise of General Sociology โดยมีความเห็นว่าในกิจกรรมทุกๆสาขาของมนุษย์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยผู้ประสบความสำเร็จและผู้ที่ล้มเหลวนะครับผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนส่วนน้อยก็คือเป็นผู้ที่มีฐานะที่เป็นชนชั้นนำนั่นเองนะครับส่วนผู้ที่ล้มล้มเหลวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ ไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นชนชั้นนำได้แล้วก็ต้องตกอยู่ในสถานะของการเป็นผู้ถูกปกครองนั่นเองนะครับพาเรโตจึงแบ่งคนในสังคมออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกก็คือ elite ก็คือชนชั้นนำกับพวกที่เราเรียกว่าพวก non elite นั่นเอง จริงการแบ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับจะคล้ายกับการแบ่ง ชนชั้นทางสังคมของ คาร์ล มาร์กซ์นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวจะว่ากันต่อไปนั่นก็คือการแบ่งสังคมออกเป็นสองชนชั้นนั่นก็คือชนชั้น ปกครองและผู้ถูกปกครองในที่นี้พาเรโตเขาก็บอกว่าชนชั้นทางสังคมนะครับกลุ่มในทางสังคมนะครับประกอบไปด้วยพวก elite กับพวก non elite ครับ ซึ่ง พาเรโตก็มองว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของมนุษย์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างคนสองประเภทนี้มาโดยตลอดนะครับหรืออาจจะเรียกได้เลยว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้นเป็นประวัติศาสตร์ของสภาวะทางจิตของชนชั้นนำด้วยนั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าชนชั้นนำส่วนใหญ่จะมีความคิดอะไรขึ้นมาชนชั้นที่ถูกปกครองก็จะต้องเป็นผู้ที่ ปฏิบัติตามนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับกรณีของอย่างเช่นสังคมของ อียิปต์โบราณใช่ไหมฮะ ฟาโรห์นะครับคือผู้ปกครองสูงสุดฟาโรห์คือองค์เทพนะครับที่ เป็นองค์อวตารของเทพที่ลงมาปกครองมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยชนชั้นนำของอียิปต์นั้นนะครับก็คือ บรรดาพวกฟาโรห์และบรรดา ผู้ใกล้ชิดทั้งหลายนะครับฟาโรห์ของอียิปต์เราจะเห็นว่าชอบสร้างพีระมิดใช่ไหมครับตามความเชื่อของศาสนาของเขาเนี่ยก็คือมีความเชื่อว่าหลังจากที่อะไรฮะ ฟาโรห์ได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ก็จะต้องถูกเก็บรักษาไว้และวันหนึ่งนะครับก็จะต้องกลับคืนชีพขึ้นมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ฟาโรห์นะครับมักจะ ทำตลอดช่วงประวัติศาสตร์ หลายๆราชวงศ์ของ ของอียิปต์เนี่ยก็คือการสั่งให้ผู้ปกผู้ถูกปกครองเนี่ยสร้างพีระมิดขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า สิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนสภาวะทางจิตของชนชั้นนำ ชนชั้นที่ถูกปกครองก็คือจะเป็นชนชั้นที่ถูกสั่งให้ทำมาโดยตลอดนั่นเอง นอกจากนี้บรรดาชนชั้นปกครองนะครับก็มักจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นวาทกรรมขึ้นมานะครับสร้างเรื่องราวขึ้นมานะครับถ้าเป็นภาษาแบบ post modern เขาก็จะเรียกว่าสร้าง narrative ขึ้นมาสร้างเรื่องเล่าขึ้นมานะครับเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการการกระทำของชนชั้นนำอย่างเช่นการสร้างพีระมิดใช่ไหมครับก็คือทำไมฮะ หรือว่าการสร้างศาสนสถานต่างๆสร้างเทวรูปอะไรต่อมีอะไรต่างๆก็เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับองค์เทพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ฟาโรห์ก็มักจะอ้างนะครับต่อ บรรดา ชนชั้นที่ถูกปกครองอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเจ้าไม่ทำ ทำไมฮะก็จะเกิดภาวะทุกขพิษภัยต่างๆนะครับขึ้นมาแผ่นดินจะเดือดร้อนครับเพราะฉะนั้นการกระทำของผู้ถูกปกครองเนี่ยก็ มีส่วนที่จะทำให้ชีวิตของตัวเอง รอดพ้นจากความเดือดร้อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแบบเพราะฉะนั้นบรรดาผู้ปกครองก็มักจะ สร้างนะครับ เรื่องเล่านะครับขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้กับ การกระทำของตัวเองมาโดยตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั่นเอง พาเลโตนะครับได้ชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่กำหนดการกระทำของมนุษย์เนี่ยนะครับมันมีอยู่มันมาจากสัญชาตญาณสองแบบด้วยกันนะครับเนื่องจากว่างานศึกษาของพาเลโตเนี่ยเป็นแนวที่เราเรียกว่า psychological approach เพราะฉะนั้นพาเลโตจึงให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า instinct หรือว่าสัญชาตญาณนะครับสัญชาตญาณนะครับมีสองแบบด้วยกันที่ผลักดันการกระทำของมนุษย์แบบแรกก็คือแบบสัญชาตญาณที่ชอบคิดประดิษฐ์คิดสร้างนะครับ instinct of combination นะครับ แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการใช้จินตนาการเอาความคิดต่างๆมาผสมผสานกันนะครับสร้างเป็น สิ่งต่างๆขึ้นมาอย่างเช่นงานศิลปะนะครับหรือแม้แต่ตัวอุดมการณ์เนี่ยนะครับอุดมการณ์ก็เกิดจากความคิดสร้างสรรค์เกิดจากจินตนาการด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นอุดมการณ์คอมมิวนิสต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นผลมาจากการมองโลกและสังคมนะครับในช่วงประมาณศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยนะครับแล้วก็มองว่ากรณีของคาร์ล มาร์กซ์มองว่าเป็นสังคมทุนนิยมนะครับที่สร้างความเลวร้ายให้กับมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องนำพามนุษย์นะครับเป็นภารกิจของเขาและบรรดานักสังคมนิยมทั้งหลายที่จะต้อง นำพาให้มนุษย์เนี่ยไปสู่สังคมที่ดีกว่าซึ่งก็คือการปฏิวัติสังคมคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับการปฏิวัติของชนชั้นกรรมาชีพเพื่อนำไปสู่การเป็นสังคมคอมมิวนิสต์ซึ่งดีกว่านั่นเองนะครับการเคลื่อนไหวต่อรองทางการเมืองต่างๆเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับก็ล้วนมาจากสัญชาตญาณแบบนี้ทั้งสิ้น สัญชาตญาณอีกแบบนะครับเป็นสัญชาตญาณที่ต้องการความมั่นคงถาวรนะครับเราพาเลโตเรียกว่า instinct of the persistence of aggregate นะครับ instinct of the persistence of aggregates นะครับแบบที่สองนี้เนี่ยนะครับมักจะปรากฏออกมาในรูปแบบของการเรียกร้องให้มีเอกภาพและความสงบเรียบร้อยในสังคมอาจจะดูแล้วคล้ายๆกับแบบอนุรักษ์นิยมก็ว่าได้นะครับ พาเรโตชี้ให้เห็นว่าคนเราเนี่ยจะมีสภาพจิตแบบไหนนะครับ ขออภัยนะครับพาเรโตจะ เห็นว่านะครับคนเราจะมีสภาพจิตแบบใดแบบหนึ่งเป็นหลักนะครับแล้วก็การเมืองการปกครองมักจะปรากฏออกมาในรูปแบบ ที่ขึ้นอยู่กับสภาพจิตของชนชั้นนำในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่ง อาจจะเรียกได้ว่า ชนชั้นนำในช่วงเวลานั้นนะครับเป็นกลุ่มคนที่ชอบคิดประดิษฐ์คิดสร้างก็จะนำพาสังคมไปให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ในหลายรูปแบบด้วยกันแต่ถ้าชนชั้นนำมีลักษณะของการเป็น เป็นสัญชาติอยู่ภายใต้สัญชาตญาณที่ต้องการความถาวรมั่นคงนะครับชนชั้นนำก็จะมักต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะครับพยายามที่จะคงไว้ซึ่งสภาพทางสังคมให้เป็น ไปตามเดิมนะครับหรือว่าไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงให้น้อยที่สุดให้เป็นไปได้หรือแม้แต่เป็นลักษณะผสมผสานกันนะครับของทั้งสองรูปแบบที่ว่านี้นั่นเอง พาเรโตเองก็ยังชี้อีกว่านะครับบรรดาผู้ถูกปกครองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีสัญชาตญาณในแบบที่สองเป็นหลักนะครับก็คือสัญชาตญาณที่ต้องการความมั่นคงถาวรแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับพาเรโตเขาก็ได้โต้แย้งด้วยเช่นเดียวกันว่า หลายครั้งนะครับข้อ บ่งชี้นะครับที่ว่านี้ก็ไม่จริงเสมอไปนะครับผู้ถูกปกครองส่วนบางหลายๆครั้งก็อาจจะไม่ได้นะครับต้องการที่จะอยู่ในสภาพที่เป็นอยู่เสมอไปนะครับหลายครั้ง ผู้อยู่ใต้การปกครองก็สามารถที่จะลุกฮือขึ้นมานะครับ เรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงถึงขั้นให้มีการปฏิวัติทางสังคมได้นั่นเอง พอพูดถึงการปฏิวัติในทางสังคมนะครับแน่นอนเราก็ข้ามมาดู อีกหัวข้อหนึ่งนะครับสำหรับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องของทฤษฎีชนชั้นนำตามแนวทางมาร์กซิสนั่นเองนะครับในที่นี้จะขอหยิบยกเอาหนังสือนะครับของ ที บี Buttermore นะครับที่ ชื่อว่า Elite and Society นะครับ บัตเทอร์มอร์เนี่ยนะครับเขาได้ทำการสรุปทฤษฎีของคาร์ล มาร์กซ์เอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับโดยมีสาระเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับชนชั้นปกครองโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับในที่นี้เนี่ยก็สรุป สาระสำคัญออกมาได้ สี่ห้าประการด้วยกันนะครับ ข้อแรก ในที่นี้เนี่ยนะครับ บัตเทอร์มอร์เขาชี้ให้เห็นว่าถ้าเราไม่ ไม่นับถึงสังคมที่ล้าหลังที่สุดนะครับหรือว่า สังคมที่เป็นบุพการมากที่สุดแล้วนะครับเราอาจกล่าวได้ว่าทุกสังคมเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยชนชั้นปกครองและชนชั้นผู้ถูกปกครองทั้งสิ้นคือพูดง่ายๆก็คือ ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะมีความ หลากหลายอะไรยังไงก็แล้วแต่เราสามารถแบ่งกลุ่มประชากรได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือผู้ ปกครองและผู้ถูกปกครองนั่นเองประการที่สองนะครับฐานะการครอบงำของชนชั้นปกครองเป็นผลสืบเนื่องมาจากการยึดกุมกรรมสิทธิ์ในเครื่องมือการผลิตที่สำคัญในทางเศรษฐกิจ ในที่นี้ ในข้อสองนี้เราจะสังเกตเห็นว่านะครับเป็นสิ่งที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของทฤษฎีมาร์กซ์เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือการให้ความสำคัญกับการปัจจัยในทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับนั่นก็หมายถึงว่าชนชั้นปกครองที่ อยู่ในสังคมทุกๆสังคมนั้นคือผู้กุมอำนาจในทางเศรษฐกิจผู้กุมปัจจัยในทางเศรษฐกิจหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงสุดในการสะสมผลกำไรในทางเศรษฐกิจนั่นเองครับสะสมทุนสะสมผลกำไรให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ในแง่ของอำนาจทางการเมืองนั้นนะครับก็ คนชนชั้นปกครองนั้นนะครับได้รับการส่งเสริมความมั่นคงโดยการยึดกุมอำนาจทางการทหารเป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือความสามารถในการควบคุมสื่อนะครับเพื่อใช้ในการควบคุมความคิดของผู้คนนั่นเอง ประการที่สามนะครับก็คือความขัดแย้งระหว่างชนชั้นปกครองกับชนชั้นที่ถูกปกครองเนี่ย เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างยืดเยื้อต่อเนื่องยาวนานนะครับแต่ว่ามันจะมีลักษณะที่หนักเบามากน้อยเพียงไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับพัฒนาการของพลังการผลิตในแต่ละสังคมนั่นเองนะครับ ประการที่สี่นะครับเราในที่นี้เนี่ยบัตเทอร์มอร์เขาชี้ให้เห็นว่าเราจะเห็นว่าความขัดแย้งในทางชนชั้นที่แหลมคมที่สุดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในสังคมทุนนิยม สาเหตุก็เพราะว่าชนชั้นในสังคมทุนนิยมนะครับมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนสังคมทุนนิยมเนี่ยเป็นสังคมที่มีความหลากหลายของกลุ่มผลประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับแต่ละผลประโยชน์เนี่ยมันได้รับการเปิดเผยนะครับออกมาซึ่งจะไม่เหมือนกับสังคมศักดินาแบบเดิมๆนะครับสังคมศักดินาเนี่ยผลประโยชน์ส่วนใหญ่ถูกปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะครับ ด้วยอาจจะเรียกได้ว่าด้วย อะไรอะการเก็บกดปิดกั้นในทางสังคมนั่นเองนะครับถ้าใครอยากศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับแนะนำให้อ่านหนังสือโฉมหน้าศักดินาไทยนะครับของ จิตรภูมิศักดิ์นะครับได้ นำเสนอแนวคิดนี้แหละนะครับว่าสังคมศักดินาไทยนั้นได้มีการปิดบังนะครับข้อเท็จจริงบางประการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะครับมาแต่โบราณมาแล้วก็เขามาเปิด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 โปงในหนังสือเล่มนี้ก็เลยทำให้หนังสือโฉมหน้าศักดินาไทยของจิตรภูมิศักดิ์กลายเป็นหนังสือต้องห้ามมานะครับในช่วงเวลาหนึ่งของสังคมไทยนั่นเองตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นหนังสือต้องห้ามแล้วนะครับอยู่ในห้องสมุดหอสมุดกลางก็มีนะครับห้องสมุด คณะสังคมก็มีแต่ช่วงนี้อาจจะยืมลำบากหน่อยเนาะนะครับก็ไปหาอ่านออนไลน์เอาก็ก็แล้วกันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในสังคมทุนนิยมเนี่ยนะครับมันยังทำให้มันมีลักษณะที่เกิดการ สิ่งที่เรียกว่าการแยกตัวทางชนชั้นนะครับออกมา ของกลุ่มคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างชนชั้นปกครองและก็ชนชั้นผู้ถูกปกครอง นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับสังคมทุนนิยมแบบสุดขั้วเนี่ยมันจะมีกลไกที่ทำให้คนที่อยู่ตรงกลางนะครับกลุ่มคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง ผู้ถูกปกครองและผู้ปกครองเนี่ยมันเลือนหายไปนะครับทำให้สังคมทุนนิยมแบบสุดขั้วจะมีเพียงแค่สองชนชั้นเท่านั้นก็คือชนชั้นปกครองและชนชั้นผู้ถูกปกครองนั่นเองนะครับท้ายที่สุดเนี่ย บัตเทิลมอร์นะครับได้ชี้ให้เห็นว่าคาร์ล มาร์กซ์นะครับได้ชี้ไว้นะครับว่าการต่อสู้ทางชนชั้นในสังคมทุนนิยมจะนำไปสู่ชัยชนะของชนชั้นกรรมาชีพและติดตามมาด้วยสังคมคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นสังคมที่ปราศจากชนชั้นในอันดับถัดไปนั่นเองนะครับนี่คือ อาจจะเรียกได้ว่าเราอาจจะเห็นว่าค่อนข้างกำปั้นทุบดินเนาะนะครับแต่ว่าคนที่ศึกษาตามแนวทางมาร์กซิสต์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ ลงท้ายนะครับด้วยการต่อสู้ทางชนชั้นและนำไปสู่ ชัยชนะของสังคมของ กระบวนการเคลื่อนไหว ภายใต้พรรคคอมมิวนิสต์นั่นเองและท้ายที่สุดก็คือการขจัดไปซึ่งนายทุนนะครับและรวมไปถึงชนชั้นปกครองเหลือเพียงแค่ชนชั้นกรรมาชีพเพียงชนชั้นเดียวนั่นเอง